สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ Channel T-LIVE-CODE ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาดูเนื้อหาสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำช่องนะครับ Channel T-LIVE-CODE ที่ผมทำไว้นะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่ช่องนะครับ T-LIVE-CODE นะครับ T-LIVE-CODE นะครับ ก็จะเจอช่องนะครับที่เป็นรูปผู้ชายนะครับ แล้วก็มีbackground หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ในช่องก็จะมีวิดีโอเนื้อหานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นเนื้อหาสำหรับการแชร์ความรู้นะครับ เรื่อง programming นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ สายงาน dev สาย tech นะครับ ก็เข้ามาดูเนื้อหาได้นะครับ ตอนนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ programming ที่ทำไว้ก็จะมีเรื่องของ JavaScript นะครับในเนื้อหาของ JavaScript ก็จะมีเป็น basic ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะทยอยลงเนื้อหาที่ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ในส่วนของ JavaScript แล้วก็อาจจะมีภาษาอื่นด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะทำเนื้อหาเกี่ยวกับอย่างภาษา Go ภาษา C พัดนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นภาษา Java หรือ C Sharp นะครับ เอาตัวที่นิยมกันก่อนละกันนะครับสำหรับเริ่มต้นก็อาจจะเป็น JavaScript ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีลงภาษา Go กับ Java ให้ด้วย ถ้ามีเวลาผมก็จะทำเนื้อหาลงไปนะครับ มีพวก Principle นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับการ coding นะครับ หลักการทำซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ